นิกกี้ ฟิวส์ขาดกลางไลฟ์ด่ากราดชาวเน็ต ปม บิ่มบิ๊ม เกิดเหตุการณ์เดือดระอุในการไลฟ์ของพิธีกรหนุ่มอารมณ์ดีนิกกี้ณฉัตรจันทพันธ์ที่ล่าสุดของขึ้นปะทะคารมกับชาวเน็ตบางส่วนที่เข้ามาเสือกก้าวก่ายเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวของเขาโดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับบิ่มบิ๊มสาวที่มีข่าวด้วย รายงานข่าวระบุว่าในขณะที่นิกกี้กำลังไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับโดยมีบิ่มบิ๊มร่วมไลฟ์ด้วยนั้นได้มีชาวเน็ตบางคนเข้ามาคอมเมนต์ในลักษณะที่ปากเสียและวิพากษ์วิจารณ์เรื่องผู้หญิงของนิกกี้ซึ่งทำให้นิกกี้ณฉัตรถึงกับฟิวส์ขาดและระเบิดอารมณ์ออกมาอย่างรุนแรง นิกกี้ได้ด่ากราดกลับชาวเน็ตเหล่านั้นด้วยคำพูดที่ชัดเจน โดยมีเนื้อหาทำนองว่าขอให้เลิกยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขาได้แล้วแม้แต่แม่ของเขายังไม่เคยเข้ามายุ่งเกี่ยวเรื่องนี้เลยพร้อมทั้งตอกหน้าคนที่แสดงออกสองหน้าต่อหน้าทำดีแต่ลับหลังกลับไปพิมพ์ข้อความในเชิงปั่นป่วนและสร้างความเสียหาย ถ้ารู้ว่ามีแฟนจะไม่บอกใครแล้วเพราะชีวิตคู่พังเพราะพวกนี้ไปพิมพ์แบบนั้นเขาก็คิดต่อไปนี้จะไม่มีทางรู้เรื่องส่วนตัวของตนแล้วว่าจะเป็นแฟนกับใครคบกับใครเพราะคบกับใครก็ไปพิมพ์หาผู้หญิงและชีวิตตนพังเหลือทนแล้วนิกกี้กล่าวด้วยน้ำเสียงฉุนเฉียว นิกกี้ยังได้ยกตัวอย่างพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของชาวเน็ตบางคนที่ต่อหน้าทำทีเป็นหวังดีแต่ลับหลังกลับไปยุยงส่งเสริมให้เกิดความเข้าใจผิดในความสัมพันธ์ของเขาซึ่งเป็นการกระทำที่น่าสมเพช ด้วยความอึดอัดและเบื่อหน่ายกับพฤติกรรมดังกล่าวนิกกี้จึงประกาศชัดเจนว่าต่อไปนี้จะไม่เปิดเผยเรื่องราวความสัมพันธ์ส่วนตัวใดๆอีกแล้วเพื่อปกป้องความรู้สึกของคนที่เขาคบหาซึ่งเป็นการตัดจบเรื่องส่วนตัว ในระหว่างการไลฟ์บิ่มบิ๊มได้พยายามบอกว่าตนเองเมาแล้วแต่นิกกี้ยืนยันว่าตนเองไม่ได้เมาเพียงแต่ของขึ้นกับเรื่องที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าและได้พูดถึงความสัมพันธ์กับบิ่มบิ๊มว่าทั้งคู่ตกลงกันแล้วว่าเป็นเพียงพี่น้องเท่านั้นพร้อมย้ำว่าขอให้ทุกคนเลิกยุ่งเรื่องส่วนตัวของพวกเขาซึ่งเป็นการปิดประเด็นอย่างชัดเจน
วิตของกูเข้าใจป่ะ
ใจเย็นๆ
เงียบก่อนน้องบิมมึงเข้าใจป่ะไอ้พวกมึงอย่าเรื่องชีวิตของกูชีวิตกูอะพังเพราะพวกมึงอะพิมพ์ไปหาผู้หญิง พอมึงไปพิมพ์อย่างเงี้ยพิมพ์เยอะแยะ เยอะมาก FC ชีวิตผมอะมีพวกเยอะพิมพ์ปั่นแม่งพิมพ์แบบโอ้โห พิมพ์ปั่นนะพิมพ์แบบ ต่อหน้ากูทำดีรับหลังแม่งพิมพ์แบบโอ้โห หมั่นไส้ มึงไม่มาไลฟ์เพราะ นี่ไง รำคาญ ชีวิตจริงนะมึงเดินมานะชีวิตจริงนะ เดินมาคุยกับกูเลยมา เยอะมากแบบต่อหน้าทำดีหลังกูไปอ่านแล้ว ใน DM อ่ะโอ้โหพิมพ์แบบโอ้โห เล่นรอเหลือเกิน หมั่นไส้ FC ที่ผมไม่มาเพราะมีพวกเยอะ เยอะมาก